สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลานะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะ เรามา unbox แกะกล่องส่องแผงเจ้ากล่องนี้กันนะครับ งานตัวนี้ก็คือ JMS Gundam sandrock นั่นเองนะครับ ช่วงนี้นะครับก็คือช่วงของการตามส่องงาน high grade จีนอยู่เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับก็ pre-order มาจากฝั่งพี่จีนอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ มีราคาอยู่ประมาณ 200 บาทนะครับใช้เวลา pre-order ประมาณ 5 วันนะครับไม่นานไม่นานนะครับ แต่ว่า สภาพกล่องก็ยับเยินอยู่เหมือนกันนะครับ ช่วงนี้ก็ ประกอบปนๆกันไปนะ งานบันไดบ้างนะครับ งานจีนบ้างนะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆก็แล้วกัน นะครับ มาดู box art กันก่อนนะครับ box art ก็จะเป็นตามสไตล์ของ JMS เลยนะครับ ก็จะเป็นกล่องที่ ด้านๆนะครับผมแล้วก็มีตัวหนังสือสีแดงตัวนี้นะครับ High Grade JMS นะครับ แล้วก็จะมีลายเส้นนะครับ ลายเส้นที่เป็นสีขาวเส้นสีขาวอะไรแบบนี้นะครับ ของตัวกันพลาตัวนั้นๆนะครับ นี่ ข้างกล่องก็ไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะเดี๋ยวเราไปแกะกล่องเจ้ากล่องนี้กันนะครับ ดูซิว่า มันได้อะไรบ้างนะครับในกล่องนี้ไปกันเลยครับ เปิดไปพร้อมกันเหมือนเดิมนะครับ ทีละแผงทีละถุงนะครับ ขอนับถุงกันก่อนละกันนะครับ เปิดออกมาเจอถุงแรกนะครับ1ถุงใหญ่นะครับนี่1ถุง2ถุง <laughs> มีแค่2ถุงเท่านั้นเอง น้อยไปหรือเปล่า น้อยไปหรือเปล่านะครับ มี2ถุงใหญ่นะครับ แล้วก็คู่มือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันก่อนนะครับ คู่มือก็จะเป็นธรรมดาธรรมดาแบบนี้นะครับ จะเป็น แผ่นพับนะ แผ่นพับด้านหน้าก็จะมี High Grade JMS นะครับ แล้วก็มีลายเส้นของตัว Gundam Sandrock นะครับ ด้านในนะครับ เปิดจากทางซ้ายไปอย่างนี้นะครับ จะมีรายละเอียดของตัวหุ่นนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนการประกอบอะไรประมาณนี้นะครับ เป็นแผ่นพับธรรมดาธรรมดานะครับ เดี๋ยวขอนับแผงกันสักเล็กน้อยนะครับ สักนิดหนึ่งนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีทั้งหมด 8 แผงก็ พอดีพอดีนะครับ แล้วก็สติกเกอร์นะครับผม เล่มไม่ใหญ่นะ เล่มแค่นี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปแกะถุงแรกกันครับ ถุงแรกนะครับ แกะไปพร้อมกัน อันนี้จะเป็นถุง ที่มีสีขาวนะครับ สีขาวแล้วก็สีแดงที่เป็นอุปกรณ์ part เสริมนะ effect part นะ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกก็คือ Action Base นะ Mini Action Base เล็กๆนะครับที่ JMS เขาจะแถมให้เป็นประจำนะครับ ก็จะมีแบบนี้นะครับ ตอนนี้เต็มบ้านผมแล้ว นะครับผมเพราะว่าซื้อตัวไหนมาไม่ว่าจะเป็นงานบันไดนะครับ หรืองานอะไรที่มันมีแถมแบบเนี้ยผมก็จะไม่ประกอบนะ ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยใช้ Action Base นะครับ ถ้างานมันไม่แบบ ใหญ่ๆจริงๆ หรือว่ารับน้ำหนักไม่ได้จริงๆเนี่ยผมจะไม่ค่อยใช้นะครับ ก็จะเหลือๆไว้แบบนี้นะครับ อ่ะอันนี้อย่างแรกนะครับที่แถมมาให้นะฮะ สติ๊กเกอร์ฟลอยนะครับสติ๊กเกอร์ฟลอยมีมาให้แผ่นเล็กๆ1แผ่นนะครับ ก็ตามจุดติดต่างๆนะครับผมถ้าเป็นแบบเรียบๆแบบนี้ ผมก็ว่าคงจะได้ติดแหละนะครับ พวกดวงตาพวก เลนส์ scope อะไรต่างๆนะครับ ไฟต่างๆเนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบที่เป็นพับๆแบบนี้ผมจะไม่ติดนะ เพราะว่ามันแบบ ไม่ชอบแบบเนี้ย ถ้าแบบติดตรงๆไปเลยโอเคนะครับ มีแผง PC นะครับเล็กๆมาให้1แผงนะครับ แผงแรกนะครับจะเป็นแผง A นะครับ อันนี้แผง A เนาะ จะเป็นในส่วนของดวงตาต่างๆนะครับ แล้วก็ detail เล็กๆน้อยๆนะครับ อันนี้ยังดูไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีไงนะ เดี๋ยวดูแผงต่อไปกัน ชิ้นนี้นะครับจะเป็น part ที่เป็น part effect ที่เป็นอาวุธของเขานะ จะเป็นสีแดงๆแบบนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีสีแบบ สีดำสีเป็นคมมีดให้หรือเปล่านะ หรือจะมีสีนี้สีเดียวก็ไม่รู้นะครับ อันนี้จะเป็น part สีแดง นะครับ2ชิ้นนะครับ ใสดีใสดีแล้วก็ มีความแข็งพอประมาณนะครับ ไม่มี พวกที่เป็นฟองอากาศอะไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ ในส่วนของอะไรวะ ดวงตาหรือเปล่านะครับ อาจจะเป็นดวงตาหรืออะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะตอนประกอบนะครับ อันนี้จะเป็นแผงที่เป็นแผงเบิ้ลนะครับ สีขาวนะฮะ เดี๋ยวมาดูเนื้องานกันสักหน่อยนะครับ เนื้อดีนะครับของ JMS เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ นะครับ ทีแรกผมดูผ่านถุงเนี่ยผมนึกว่าจะแบบ พลาสติกสีขาวมันจะเป็นแบบว่า พลาสติกแบบไม่ดีนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ดูลายร่องของเขานะครับที่มีมาให้นะครับ ก็ไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ ตามมาตรฐานของ JMS อยู่นะครับผม เสียงผมแหบๆนิดนึงนะมัน เจ็บคออยู่ตอนนี้นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ เนี่ย เป็นแผงเบิ้ลนะครับ อันนี้มาดูในส่วนของหน้าตาของเขาบ้างนะครับนี่ ส่วนเกาะส่วนหัวนะ ชิ้นน้อยนะผมว่าถือว่าชิ้นพลาสติกชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมันน้อยนะครับผม ก็น่าจะประกอบได้เสร็จไวอยู่นะครับ เหมือนเดิมนะเป็น undergate แบบ ว่าไม่จงใจเท่าไหร่นะครับไม่จงใจให้เป็น undergate เท่าไหร่นะครับมี มินเข้ามาในชิ้นงานอยู่นะครับ แต่อย่างนี้ก็ดีนะครับมันก็เก็บรอยเกรดอะไรเงี้ยอะไรได้ง่ายนะครับสำหรับถ้าเป็น undergate แบบนี้นะครับ แต่ก็ยังมีจุดที่ undergate ที่มันมาใกล้เดือยใกล้อะไรอยู่อย่างเงี้ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะเก็บลำบากนะตามจุดแบบนี้นะครับ แต่ไม่เป็นปัญหาหรอกนะพอได้นะครับนี่ อันนี้คือถุงแรกนะครับ ถือว่าโอเคนะครับลายร่องค่อนข้างดีอยู่นะครับสีขาวตรงนี้นะครับ ไปดูแผงต่อไปกันครับ อันนี้จะเป็นถุงใหญ่นะครับถุงใหญ่เลยนะฮะ เกาะหลักเข้าไปหมดแล้วนะเกาะหลักที่เป็นสีขาวเข้าไปหมดแล้วนะครับทีนี้จะเป็นพวก โครงใน ข้อต่อต่างๆอะไรแบบนี้นะครับสีที่เป็นแบบ สี detail อื่นๆนะครับ ไปดูดีคอน้ำกันก่อนละกันนะครับ ก็ ผมบอกประจำนะครับคือ แถมดีคอน้ำมานี่ก็คุ้มแล้ว <laughs> อันนี้ดีคอน้ำแผ่นหนึ่งก็ถือว่าแผ่นใหญ่พอสมควรนะครับ มันมีอะไรให้ติดเยอะขนาดนั้นเลยเหรอกันดั้ม sandrock เนี่ย ฝ่ามือหนึ่งเลยนะครับ ก็ ไม่ได้มี label อะไรหลักๆมากเท่าไหร่นะครับนี่ก็มีอยู่ตรงนี้นะครับที่เหลือก็จะเป็นยิบยิบย่อยๆนะครับ detail เล็กๆน้อยๆนะครับตามตัวหุ่นนะ ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคแถมมาให้เนี่ยผม ก็ปลื้มใจแล้วนะครับ ไปดูในแผงสีเหลืองกันบ้างนะครับแผงสีเหลืองนี่ มันจะไม่เหลืองแบบ เหลืองสดเหลืองสว่างนะเหลืองออกแบบ เหลืองฟักทองอ่ะเหลือง หม่นๆนะครับเหลืองหม่นๆนะ ส่วนเขานะครับผมเขาก็จะไม่ได้ทำมาแหลมทีเดียวนะ ซึ่งปกตินะอย่างงานจีนเนี่ย ปกติเขาก็จะทำมาแหลมเลยนะแต่ตอนนี้มันยังมีแบบ ทู่ๆไว้ให้อยู่นะครับ นี่ อันนี้ไม่ได้เป็น undergate นะครับแผงนี้นะครับ เป็นแผงเกรดตรงๆนะครับ ดูลายร่องของเขาก็ถือว่า ก็อาจจะไม่ได้เส้นเล็กหรือคมมากนะครับแต่ก็มี detail ที่จัดมาเต็มอยู่นะครับ ก็เส้นคมแหละลึกลึกดีนะครับแต่มันเส้นไม่ได้เล็กนะเส้นมันใหญ่อยู่นะครับ โอ้โหเสียงในฟิล์มจริงๆเลยเสียงแบบ <laughs> เจ็บคอนะครับขออภัยนะฮะ แผงต่อไปนะครับตามข้อต่อต่างๆนะครับที่ ในส่วนของศอกข้อศอกแขนหรือว่าต้นของต้นขาหัวเข่าอะไรแบบนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นมี undergate บ้างนะครับ มี undergate บ้างก็เนื้อพลาสติกก็ดีนะครับไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับถือว่าได้มาตรฐานนะครับ ไม่ได้มีแบบรอยขูดขีดหรือว่ารอยที่แบบ ฉีดมาไม่ตรงไม่เต็มอะไรแบบนี้ไม่มีนะครับ อันนี้มีชิ้นส่วนหลุด1ชิ้นนะครับ แผงนี้นะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะ เวลาเทออกจากถุงอะไรแบบนี้นะครับเสี่ยงจะหายเอานะอันนี้จะเป็นตัวใบดาบนะครับผมเมื่อกี้ผมก็ถามหาอยู่ว่ามันมีไอใบที่เป็นแบบสีอื่นหรือเปล่านะนอกจากสีแดงเมื่อกี้นะครับที่เป็นพาสใสนะครับสรุปว่ามีนะตัวนี้นะครับ อันนี้โทนสีออกจะเป็นสีเทาๆม่วงๆอ่อนๆนิดนึงนะครับ เป็น undergate ด้วยนี่ undergate แบบมินๆเนี่ย <laughs> อันนี้แผงสีดำนะครับแผงสีดำเนี่ย รู้สึกว่ามีความนิ่มกว่าแผงอื่นอยู่นะ อ่อนๆอยู่นะ มีลายร่องดีนะครับแผงสีดำเนี่ยจะเป็นตัวที่ เราสังเกตได้ดีนะครับว่างานมันจะมีรอย ขูดขีดอะไรหรือเปล่านะครับหรือว่ามันมีสีคลื่นอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับแต่เท่าที่สังเกตดูตัวนี้ ก็ยังถือว่าไม่มีนะ ไม่เจอรอยอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็มีบ้างนะเนี่ย มันจะสะท้อนไฟอยู่เห็นไหมจะเป็นขูดๆขีดๆอยู่เนี่ยเห็นไหม ก็มีบ้างมีบ้าง ก็เดี๋ยวมาประกอบกันอีกทีนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอันนี้จะเป็นแผงในส่วนของมือต่างๆนะครับ ข้อตรงข้อต่ออะไรประมาณนี้นะครับเอ๊ะข้อต่อทำไมมันมี2ชุดวะ อ๋อ ขากับแขน ก็หมดแล้วนะครับหมดแล้วเนี่ยมีเท่านี้เลยนะครับสำหรับตัว Gundam Sandrock ของ JMS ตัวนี้นะครับผม ถือว่าน้อยนะครับถือว่าน้อยมากเหมือนกันนะแผงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัว Gundam Sandrock ตัวนี้นะครับของค่าย JMS นะครับผมก็จะมีทั้งหมดอยู่8แผงนะแผง runner 8แผงแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยคือ แผงน้อยนะ แผงน้อยแผงน้อยนะครับผมถือว่า น่าจะประกอบได้เสร็จไวอยู่นะครับ detail รายร่องต่างๆนะครับของตัวชิ้นงานถือว่าทำออกมาได้คมดีอยู่นะครับคือรายละเอียดต่างๆเนี่ยคือให้มาเต็มให้มาครบ แล้วก็แผง runner ของเขานะครับก็จะเป็น undergate บ้างบางส่วนนะครับแต่เป็น undergate แบบไม่เต็มนะเป็นมิลๆนะครับผมก็มีบางจุดนะเท่าที่ดูก็มันจะมีใกล้ดงใกล้เดือยอะไรแบบนี้อยู่นะครับก็เรามาระวังเอาละกันนะครับ Undergrade ประมาณสัก 60% ได้นะครับผมที่เหลือก็จะเป็นเกรดตรงๆนะครับ ก็ในส่วนของแถมที่มีมาให้นะครับก็จะมี Action Base มีมาให้เล็กๆ 1 อันนะครับมีสติ๊กเกอร์ฟลอยนะครับผมแล้วก็ มี decal น้ำนะครับอันนี้ผมว่าคุ้มนะครับผมว่าถือว่าคุ้มสำหรับ ที่แถม decal น้ำมาให้เฉพาะ decal น้ำผมก็ว่าคุ้มนะครับผมก็ตัวนี้นะครับ pre-order มาจากพี่จีนนะครับใช้เวลา 5 วันนะครับมีราคาอยู่ที่ประมาณ200 บาทนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในกล่องก็ได้เท่านี้เลยนะครับไม่ ถือว่าไม่เยอะเท่าไหร่นะครับถือว่าเป็นของแถมที่ได้ปกติ นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมในกล่องนี้ Gundam Sandrock นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจก็ไปกดไปสั่งซื้อกันได้นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมประกอบเสร็จก็จะมารีวิว ให้เพื่อนๆชมกันอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้แค่นี้แหละนะบ๊ายบายครับ